สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบกำลังส่งของ Motorola gp1800 เป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ รูปทรงสวยงามพอดีมือนะครับตัวนี้ รับชัดนะครับตัวนี้ ส่งแรงส่งไกลนะครับตัวนี้ หูไวนะครับนี่ครับ เป็นตัวนี้เป็นอัพเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับเรามาทดสอบกำลังส่งกันนะครับว่ามันออกกี่วัตต์นะครับเดี๋ยวเราเริ่มนะครับ นะครับเอาตัวนี้มา โอเคครับ นี่คืออันนี้จะทดสอบความถี่ย่าน 16 นะครับ หมุนมาทางนี้ดีกว่านะครับมันจะดูง่ายหน่อย มองเห็นไหมเอ่ยอันนี้146นะครับ เราจะกดนะครับกดส่งออกลองดูนะครับว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ ปึ๊บ โอ้15 วัตต์เลยนะครับตัวนี้โอ้เหลือเฟือแรงครับตัวนี้เนี่ยครับ อัพเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับเป็นตัวใหม่นะครับ15 วัตต์เลยนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ15 วัตต์นะครับเนี่ยครับ14 15 วัตต์ครับเนี่ยครับ โอ้เหลือเฟือครับเหลือเฟือนะครับตัวนี้ ท่านใดอยากได้แรงๆไกลๆนะครับแบตทนนะครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับ Motorola gp1800 นะครับตัวนี้ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ข้อมูลนี้นะครับ พอ จะ เอาไปเป็นการตัดสินใจซื้อนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการแรงๆไกลๆนะครับ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ